สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้น้ำเชียร์พารวยจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางตัวเลข อาจารย์ลมโชยคือเก่าครับพี่น้องเนาะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง งวดวันที่ยี่สิบตุลาคมเด้อครับผม ครับ งวดว่างหันเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะครับผมเลขจับคู่เพิ่นบ่เข้าครับแต่ว่าเลข เด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเพียงเพิ่นวายอีหลีครับผมครับ สามกับสี่แต่ว่าเลขเพิ่นบ่มีเจ็ดครับผมเป็นที่น่าเสียดายครับเอาสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องยี่สิบตุลาคมหกสิบหก ลาวพัฒนาอาจารย์ลมโชยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ลมโชยเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์ลมโชยลาวพัฒนากันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
น้ำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้อาจารย์ เสียดายเนาะครับผม มาแต่เลขเด่นครับสาม โอ้เจ็ดบ่มา
เป็นอะไรกัน กันมันผิดหนึ่งผมผมจับผิดจะเรียกว่า ถ้าจับผิดชีวิตเปลี่ยนเลยว่าสามกับสี่เป็นไปจับสี่ตายเลยวันนี้ว่า
โอ้ ครับ เน้นสี่สามมาครับผม โอ้เสียดาย
จับ จับผิดชีวิตเปลี่ยนโอ้ยผมมันเปลี่ยนสูตรโอ้ยสามสี่จะมากเลยเจ็ดสามนี่ว่ามันเปลี่ยนสูตรเก่าสูตรครับ
ครับ โอ้ยอย่าว่าไปเปลี่ยนเด้ออาจารย์สูตรมันเดินดีอยู่ครับ ใส่เต็มที่ให้กันนะครับผมเมื่อวานนี่ เอา
เป็นเรื่องว่าผมก็จะไม่เสียหลายเรื่องว่า
สู้กันไหมครับพี่น้องเนาะสู้กันต่อครับผม เลขลาวพัฒนาอาจารย์ครับ
เรียกมันบ่มีห้าบ่เสียนบ่ได้เรียกเล่าเลยนะออกตัวเก่าหูผิดจังว่าเล่า
ครับหกสองนี่สองรอบแล้ว ว่างในใดก็ออก
อืม
เอาว่าเป็นหยังครับผมสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องครับผมอาจารย์ลมโชย ครับ
ไปอ่านคอมเมนต์นั่นคือคำที่เรานี่เนาะ
ยี่สิบ
เอฟ ซี เนาะคือคักคือคัก
คือเก่าครับผมเทิงไทยเทิงลาวล่ะครับผม
เอฟ ซี คือคักที่อ่านคอมเมนต์ว่าคือคักอยู่สนุกขากันสนั่นอยู่
ครับผม รอควายคือเก่าครับ
เอ้า วันนี้ส่งเขาประกวดที่เขาอันแปดกับเก้า
ครับยี่สิบตุลาคมครับผม
อืมแปดกับเก้านี่
แปดกับเก้า
ตรงนี้เห็นที่เก่าคือสามกับสี่เห็นนะแต่ว่าวันนี้มันตกแปดกับเก้า
ครับผม แปดกับเก้า
อืม
บัดนี้ก็มาจับคู่ครับผม
จับคู่ เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
อืม แล้วก็
ครับผม
แปดศูนย์เก้าศูนย์
แปดศูนย์เก้าศูนย์
เออเอาแค่ซ้ำอีกนะ บ่หลายตัวก็เราคอยกัน
สี่หางคือเก่า
คนมักหน่อยแม่น
กับแขนแขนคือเก่าครับผม
อืม
แปดกับเก้า
เน้นเน้น ไปเน้นตัวเดียวเก้าหนึ่งเด้อ
ต้องมีให้เห็น เน้นเก้าหนึ่งได้ครับพี่น้อง
อืมตัวเดียวละ
เอาแขนแขนตัวเดียวครับผม
เอา เอาเลขสี่ตัวไปล่องเบื้องบานนี่สิจำให้หางเดียว
อัน สาม สามตัวก้อนก็ได้ครับผม
สามตัว
ครับ สามตัว
ก็ยังว่าหนึ่งสามหกตัวเดียวนั่นละล่องเบื้องถ้ามันมา อุที่สามเจ็ดเจ็ดสามสามมาสามหกหกสามนะ
อัน ตัวใดก็ครับผม
ไอ้ หนึ่งหกสามหนึ่งสามหกนั่นละตัวเดียวนี่ละ
เอาเมื่อกี้ก็เลขเด่นเลยดินี่หนึ่ง
บ่บ่เดียวหรอกแต่ว่าทางโน้นล่างโน้นบนกันยังไงจะล่างเป็นบนกันยังไง
หนึ่งสามหก
อืมเหมือนตัวเดียวนั่นละลองเบิ่ง จับเป็นตัวเดียวมาหลายตัว
ครับผม โอ้แสดงว่าเลขที่จับกันนี่ต้องเป็นเลขรางแน่นอนครับผม
เออก็ยังว่ามันมาล่างมันได้มาบนน่ะนะก็จับแต่มันใจมันล่างนะเรื่องนี้นี่
ครับผม แสดงว่าแมนครับผม
คอยอยากกินไหนแต่มันใจมันเป็นล่างแต่ว่าล่างกันบนที่เราน่ะละ
แปดกับเก้าน่าจะเป็นราง รางกันบนคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับกับอาจารย์ลมช่วย
อืม
หนึ่งสามหกเม็ดเดียว อัน
อืมแต่ว่าเก้าหนึ่งผมว่ามันอาจจะเป็นล่างนะมันใช่ว่าเป็นล่างแต่ว่ากันบนไปเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอ่ะนะที่จำไว้นะ
เลข ครับผม เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็จะเป็นลักลอยบนอีกครับผมเอาลองเบิ่งครับพี่น้อง
ถ้ามันเป็นเนาะเอฟซีก็
ครับแมน
ไอ้ ถ้ามันเป็นถ้ามันมากับบอกบ่ถือละแต่ว่าก็ให้
ครับ
เอฟซีพิจารณาคันบ่มักที่ผมจับให้ก็แปดกับเก้าก็ลองไปจับใส่ตัวอื่นเบิ่ง ผมว่ามานะแปดกับเก้าตัวจังไดก็มาสองตัวเลยนี่ตัวหนึงนี่ล่ะส่งมานะ
ครับผม ครับ แปดกับเก้าต้องมีให้เห็นครับ
ก็
ที่สำคัญ
อืมถาม อืมก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งว่าแต่ว่า
ครับ
เลขไทยก็สิปล่อยต้องงวดเลย เอฟ ซี ติดตาม เบิ่งน้ำเก่าน้ำเชี่ยวได้ผมจะปล่อยเลขไทยต่อเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวจะมา อัดเหล็กไทยต่อเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็จะให้เลยครับผมครับ
แต่ว่า ผมก็เบิ่งอะล่ะ ตีเลขที่ให้ไปนี่คันว่ามักกันคันมักกัดจัดคันคัดกับพานเด้อพี่น้อง
ครับผม มักกระจัดคัดก็ผ่าน
อืมถามใจเธอดูนะถามใจเธอดูถามใจเบิ่งมึงมักว่า
ทำ ครับ
บ่มักกับพานมักกัดจัด
ครับ
แค่นั้นล่ะ
แต่ว่าเลข
ให้หลายสูงสูงดอก
ครับ อันย้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยอาจารย์เลขเด่นอาจารย์นี่ ปีนี้ยังบ่หลุดบ่ครับผมหรือจังใดก่อน
เรียนตัวไหน
ที่ว่าแปดกับเก้านี่ไหมครับ เดินดีมาตลอดเนาะครับผม
รู้จะเที่ยหนึ่งบ่
อ๋อพี่
นอกจากต่อมันเหลืออยู่รู้ทีเดียว
ครับ
นำมาวะ
เดินดียาวเลยครับผมเลขไทยก็คือกันบ่ครับผม
เด็กไทยก็ คือกันอยู่
อืมเดินดีคือกันครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
อืมแต่ว่า
เอา ครับ
มันจะถือใจซี่บ่นะก็ ถามใจเธอดูนะก็บอกถามใจเธอดู
<laughs> โอ้ข้าล่มเลยเนาะ <laughs> เอา <laughs> ถามใจเธอดูครับผม มักกะจัดคัดกระพานครับผม
เออถามใจเธอดู แม่นแม่นแม่น
ครับ ตรงตามใจหรือเปล่าครับผม
ถือใจเจ้าว่านะถือใจเจ้า
ลอง ถือใจจะว่าครับ
ตา
<laughs> อาจารย์กินข้าวแรงไปนี่
ง่ายง่ายของกับหุงเข่ากินเป็นคนไทยอยู่นี่กินกับเจ้า
โอ้กินข้าวเจ้าครับผม โอ้กินข้าวเจ้าครับ ผัดผัดทอดได้ครับผม
นะ ติดตามต่อเลยแล้วผมสิปล่อยไทยต่อเลยเนาะเดี๋ยวจัง
ครับผม ครับว่างสายนี่จะโทรหาอาจารย์เลยครับ
มาหา ครับครับเอฟซี
ครับก็ น้ำเชี่ยกะรบกวน
เป็นโต้นะ
ครับผม ครับอาจารย์น้ำเชี่ยพารวยกะสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เด้อ ครับเดี๋ยวตามกันต่อครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องอาจารย์ให้มากก็คือ เด่นแปดกับเก้าต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะตามสูตรของเพิ่นครับจับคู่กับสี่หางคือเก้าผมเก้าหนึ่งแปดหนึ่ง แปดศูนย์เก้าศูนย์ครับผมเน้นที่เก้าหนึ่ง ครับผมเพิ่นแถมเลขบนให้ตัวหนึ่งนะครับผมหนึ่งสามหกครับผมเลขสามตัว ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ของ อาจารย์ลมช่วยครับผม ลาวพัฒนาเอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง งวดวันที่ยี่สิบ ตุลาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ